ฟลอเรียนเวียตรับยังต้องปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกแต่มั่นใจปลดล็อกฟอร์มเก่งได้แน่ ฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีครับผมแน่ค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ของหงแดงลิเวอร์พูลครับออกมาเปิดใจถึงการปรับตัวในพรีเมียร์ลีกหลังยังไม่สามารถทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดใหม่ได้ครับพร้อมยืนยันว่าสักวันมันต้องมากองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีครับย้ายจากไบเออร์เรเวอร์คูเซนนะครับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับโดยเป็นหนึ่งใน สอง การเสริมทัพระดับ เก้า หลักของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตครับเวียตถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงทันทีนะครับตั้งแต่เกม Community Shield ครับรวมถึง สาม นัดแรกของพรีเมียร์ลีกแต่ยังไม่สามารถปลดล็อกประตูแรกกับลิเวอร์พูลได้ครับโดยมีเพียงหนึ่งแอสซิสต์จากเกมพ่ายจุดโทษต่อคริสตัลพาเลซนะครับผมนะในถ้วย Community Shield ครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาหลังทำประตูจากฟรีคิกช่วยทีมชาติเยอรมันนะครับเอาชนะไอร์แลนด์เหนือ สาม ประตูต่อหนึ่งครับในศึกคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับผมเนี่ยยังคงเฝ้ารอวันที่เพลย์เมเกอร์ค่าตัวแพงรายนี้จะปลดล็อกประตูแรกในสีเสื้อหงแดงและหากเจ้าตัวรักษาฟอร์มจากทีมชาติกลับมาสู่สโมสรได้เร็วนะครับผมนะก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่นใจในเส้นทางพรีเมียร์ลีกกับต้นสังกัดใหม่ครับ